พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ครับ เอาสิ่งที่ เป็นประโยชน์มาคุยกับพี่น้องประชาชน และก็แฟนคลับทั้งหลายให้ได้รับรู้รับฟังกันแต่เช้ามืดตีห้าเป็นต้นไป อยากจะเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่า ไอ้คำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย มันเป็นชื่อของ ชื่อของสาร ไม่ใช่ยี่ห้อ เป็นชื่อของสารสกัดเขาสกัดจากอะไรหลายๆอย่างมาเป็นเบต้ากลูแคน ที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย โดยเฉพาะมหาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยอีกหลายแห่งยืนยันชัดเจนว่า สกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยปลอดภัยที่สุดซึ่ง เหมาะสมที่จะมาทำ ธุรกิจ สกัดจากไอเห็ดหลินจือก็ได้นะ แต่ว่ามันแพง มันทำเป็นธุรกิจไม่ได้ นะเพราะว่า ราคามันจะสูงขึ้นมาก แล้วก็สกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยมันได้ครบเครื่องเลยคุณสมบัติ อยู่ที่ว่ายี่ห้ออะไร สกัดจากไหนบางคนเนี่ย เขาเห็นว่ามันดังอะว่างั้นเถอะมีชื่อมีเสียงในเรื่องของเบต้ากลูแคนเขาไปเอาสาเหล้าสาเบียร์มาสกัด มันไม่สะอาดและไม่ได้ผลซึ่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์และในตำราเขาไม่นิยม เขานิยมให้สกัดจากยีสต์ขนมปัง นะแล้วก็กลายมาเป็นยี่ห้อเบต้าวันนี่แหละครับ เบต้าวันสิบเอ็ดปีครับย่างปีที่สิบสอง ตอนนี้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าได้ขออนุญาตจากอย.ก็เรียนกันตามตรงนะครับสิบเอ็ดปีแล้ว แล้วก็ เรามาโฆษณาอย่างนี้ก็ต้องขออนุญาตอีกตามกฎหมายเขาเรียกว่ามีใบคออคือใบโฆษณา ฉะนั้นในโฆษณาเนี่ย เพราะเราขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ในตำรามันบอกว่า เบต้ากลูแคนเนี่ย เป็นสารสกัด สารสกัดที่ป้องกันและรักษา รักษาก็คือเป็นยา ในโรงพยาบาลหลายแห่งที่ที่ใช้เบต้ากลูแคน นะไปรักษา ทีนี้ของเราเนี่ย ขออนุญาตเป็น เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็ขายได้ทั่วไป ถ้าเป็นยาก็ไปขายในร้านขายยาได้อย่างเดียว ฉะนั้น ก็สิบเอ็ดปีแล้วครับ ที่ มีแฟนคลับมากมายมีพี่น้องประชาชนเป็นสมาชิก ที่ได้เข้ามา สนับสนุนและสั่งซื้อเพราะว่า คุณสมบัติของมันเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะท่านดูได้จาก Google ดูได้จากจากตำรับตำราหลายแห่งและโดยเฉพาะตำราที่ผมเอามาโชว์ให้ท่านเนี่ยนี่ก็คือผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินยืนยันว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ศูนย์หนังสือจุฬาจัดจำหน่ายหนังสือเล่มนี้นะผมก็ไปซื้อมา ทีนี้ไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มาเป็นเบต้าวัน อย.อนุญาตให้โฆษณาได้ ดังนี้ บอกว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว อ่ะไม่อาศัยเวลาอะไรมากมาย เพียงแต่บอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านได้ ได้ได้ฟังได้รับรู้ของดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของท่านและครอบครัว วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ เตรียมแม่ทัพภาคสองคนใหม่ เพราะว่าพลโทบุญสินเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสามสิงหา ท่านอยู่อีกประมาณเดือนครึ่งแค่นั้นเอง ท่านเกษียณอายุราชการแล้ว พี่น้องประชาชนก็ ก็บอกให้ต่ออายุเถอะ เพราะท่านทำงานประทับใจกับประชาชนมาก และเป็นคนที่ทำเพื่อชาติจริงๆทำเพื่อพิทักษ์ดินแดนจริงๆและเป็นนายทหารที่รักชาติรักบ้านรักเมืองรักสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตรงไปตรงมา ไม่ขึ้นกับนักการเมือง แล้วก็ไม่ยอมสยบภายใต้บาทาของนักการเมือง ด้วยความเคารพนะครับ ท่านเป็นทหารซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของ พรรคการเมืองหรือรัฐบาลก็จริงอยู่ แต่ท่านก็ไม่ได้ไปดื้อด้านอะไรกับรัฐบาลนะ ท่านทำตามหน้าที่ของฝ่าของความเป็นทหาร คือท่านต้องปกป้องดินแดน มาปกป้องดินแดน บางทีรัฐมนตรี ไม่รู้รองนายกไม่รู้บอกให้ให้ถอยออกมาก่อนอย่าไปปะทะกัน ถ้าถอยออกมาก็เสียดินแดน ก็ทำให้มันได้ใจไอ้เขมรน่ะ ก็เลยสู้สู้ซะจน ราบคาบ วันนี้พี่น้องกลับบ้านได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วทยอยกลับบ้านกัน มันมีปึงปังบ้างนิดหน่อย แต่ไม่กล้าแล้วไง ฉะนั้น พลโทบุญสินก็ เกษียณอายุไปด้วยความความสุข แล้วก็เป็นที่ตราตรึง ในความรู้สึกของประชาชน ที่รักพลโทบุญสิน ในการทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องชาติ และก็ หลายคนที่สนับสนุนอยากให้ต่ออายุ เพราะเกษียณราชการอีกเดือนกว่าเนี่ย ก็ ก็คงไม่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 ต่อแล้วครับเขาก็จะเอาแม่ทัพคนใหม่ที่ ที่เขาบอกคุยกันรู้เรื่องเป็นพวกเราอะไรทำนองเนี้ยที่เขาพูดในคลิปกับ ไอ้วุ้นเส้นอ่ะนะ ทีนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้ วันนี้บ้านเมืองกำลังเข้าสู่เหตุการณ์ปกติ ดูข่าววันนี้ ก็น่าจะดีใจที่รัฐบาล นะ ออกมาเดิน เดินทางในการ ในการฟ้อง ไอ้สองพ่อลูกตระกูลฮุน อย่างที่ผมพูดบ่อยๆในในข่าวทะลุไมค์หรือว่าตอนตอนสองทุ่มถามด้วยจันทร์ ของโรมหัวทีวี ผมสนับสนุนให้ฟ้องที่ศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟัง ท่านที่เป็นแฟนคลับท่านจะรู้ว่า บุญรวีเป็นคนแรกๆที่ออกมาลุยเรื่องนี้ และตำหนิรัฐบาลเรื่องนี้เพราะรัฐบาลเขาบอกเฮ้ยฟ้องในประเทศ ให้ศาลออกหมายจับไอ้ฮุนเซนผมถามแม่มันจะมาเหรอทั้งพ่อทั้งลูกมันไม่มา เรามีเอกอัครราชทูตประจำ ยู เอ็น คือสหประชาชาติ รัฐบาลต้องลุยฟ้องวันนี้เป็นจริงแล้ว ผมก็ต้องขอบคุณรัฐบาลแล้วดีใจครับ ที่คำพูดของผมเนี่ยมันเป็นจริงแล้วที่ ให้รัฐบาลทำ ประจานให้มันรู้ทั้งทั่วโลกว่า มันยิงดะ มันระเบิดเข้ามา โดนพี่น้องประชาชนคือมันมันไม่เป้าหมายของมันก็คือจะฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วเราจะยอมเหรอฟ้องในประเทศมันมาเหรอ ผมก็บอกว่ายังไงก็ต้องศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี ข่าววันนี้บอกว่ารัฐบาลไทยลุยฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศ ฟันสองพ่อลูกตระกูลฮุน ฐานอาชญากรสงคราม ตอนนี้ได้ข่าวว่ากระทรวงต่างประเทศของไทยเนี่ย ร้องไปที่ ยู เอ็น แล้ว คือสหประชาชาติ ประจานกัมพูชา สุดท้ายก็คือ มันวางทุ่นระเบิดใหม่ ตอนนี้กองทัพบกก็กู้ไอ้ บี เอ็ม ไอ้ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กระสุนต่างๆมากมายก่ายกอง มากมายก่ายกองครับ นะ แล้วก็สบทก ก็ยุบฮะยุบแล้วเพราะว่าเหตุการณ์เข้าสู่ปกติแล้ว นะ จะได้ไม่มีเฟกนิวอย่างที่ รักษาการนายกนะพี่อ้วนเขาบอกภูมิธรรม แล้วก็ยืนยันเหมือนกัน นะ รักษาการนายก ภูมิธรรมยืนยันว่าจะต้องฟ้อง ไอ ซี ซี อย่างที่บุตรวีบอก อย่างที่ผมพูดเอาไว้ สองสาม วัน เพื่อเอาผิดผู้นำเขมร ผมย้อนให้ฟังท่านจะได้เข้าใจอยากจะได้ได้เข้าใจเล่าให้ลูกหลานได้ฟังได้ ว่ามันเกิดเรื่องตั้งแต่ นายกแพทองธารเนี่ย ไปโพสต์อินสตาแกรม บอกว่านายกกัมพูชาเนี่ยไอ้คุณมาเน็ตเนี่ยไม่มีมืออาชีพ ทีนี้ตรงเนี้ยที่เขาโกรธ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ แล้ว ออกมาวางแผนอัดเสียง การสนทนาระหว่าง แพทองธารกับฮุนเซน ฝรั่งมันเรียกว่าสงครามน้ำลายไง วันนี้มันเรียกสงครามน้ำลายครับ หลังจากนั้นทหารไทยก็ปิดด่าน ก็ทำให้เรา ต้องป้องกันไว้ เมื่อเราปิดด่านอย่างเช่นอย่างปอยเปตเราปิดด่านเนี่ย รายได้จาก casino ของเขมร มันก็หดหายไปหมด เพราะลูกค้าส่วนใหญ่มาจากคนไทย ที่ไปบ่อนเขมรสิบกว่าบ่อนนั่นนะ นี่คือเรื่องแรกที่มันโกรธ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักกลางเดือนมิถุนารู้สึกจะวันที่สิบห้ามั้ง นายกแพทองธารก็โทรศัพท์ไปถึงฮุนเซน บอกว่ารัฐบาลไม่สามารถจะควบคุมทหารได้ ตามที่ลุง ตามที่ uncle ต้องการ วันที่สิบแปด มิถุนา uncle วุนเซนก็ปล่อยคลิปเสียงอัปยศออกมา ตรงนี้แหละครับ ที่คนไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญก็คือวุฒิสมาชิก ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ในระหว่าง จะกำหนดวันอ่านคำวินิจฉัย ว่าแพทองธารจะมีความผิด ถึงขนาดตกจากเก้าอี้นายกหรือไม่โอ้โหตอนนี้ หวาดเสียววันนี้เป็นวันแรกนะที่เริ่มเปิดราชการที่จะทำงาน ตามดูวันนี้กันครับ ตามดูวันนี้กัน ฉะนั้นไอ้ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย นักวิเคราะห์ทางการเมืองของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะเขาก็ออกมาวิเคราะห์กันว่า มันเกิดจากวุฒิภาวะของผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ย ทำสงครามน้ำลายกัน อันนี้สื่อของสิงคโปร์ รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ ดีโอเอดีดี ดีดีโคโนมิส ซึ่งเป็นสื่อสิงคโปร์ นะ ก็ออกมาพูดแบบเดียวกับรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์เขาบอกโอ้โหมันปัญญาตื้นเกินไป ที่มองไม่เห็นความเลวร้ายของผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย นี่เขาใส่พรรคเพื่อไทยชอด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 เลยนะ เขาเป็นกลางนะ เขาเป็นกลางเขาบอกไอ้ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันมันเป็นความเลวร้ายเป็นทรราช กัมพูชาเป็นทรราชแต่ไอ้ความเลวร้าย ของผู้นำจิตวิญญาณก็คือสทรทักษิณเนี่ย เป็นผู้นำจิตวิญญาณที่มีมีเขาเรียกมีความคิดที่ที่ตื้น นี่นี่นี่รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ออกมาพูดอย่างนี้เลยนะ และก็อีโคโนมิสซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของสิงคโปร์ก็ออกมาพูดอย่างนี้ คือเป็นการสมคบกันสร้างความขัดแย้งเพื่อที่จะแบ่งปันผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติซึ่งกันและกันโอ้โห มันกล้าฟันธงอย่างนี้เลยครับ สิงคโปร์และดีดีโอเอ่อดีอีโคมิสซึ่งเป็น สื่อของสิงคโปร์เนี่ย เขาก็บอกว่า เขานี่ก็ไม่เข้าใจ ว่าว่านี่มันคือสงครามใหญ่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ที่ Deep State และกองทัพไทยยอมเสียไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว หากสิงคโปร์ และอีโคโนมิส ไม่มีอคติต่อประเทศไทยคือจริงๆอะสิงคโปร์หรือว่าสื่อของเขาเขาไม่ได้มีอคติอะไร นะเขาเข้าใจว่านี่คือสงครามอันยิ่งใหญ่ ที่ไทยบอกว่าเป็นสงครามอันยิ่งใหญ่เขมรมันก็บอกสงครามอันยิ่งใหญ่ของสองประเทศ กองทัพไทยก็ทำให้ เขมรเนี่ยพ่ายแพ้สงครามในสมรภูมิรบซึ่งเขาบอกมันตายถึง สองสามพัน คนในในการทำสงครามคราวนี้ เพราะ เพราะมันเป็นสงคราม ที่ขายชาติว่างั้นเถอะ ขายชาติของตระกูลขายชาติบางตระกูล อย่างที่เรารู้กันอยู่ เรารู้กันอยู่เราไม่ต้องไปย้ำให้อะไรให้มากหรอกครับ ทีนี้สถานการณ์ชายแดนวันนี้ ความตึงเครียดก็ลดลง ความตึงเครียดลดลงเหลือแต่ทหาร นะอย่างเช่นทหารที่ กองร้อยรอหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเหยียบกับระเบิด ตอนที่ลาดตระเวน เส้นทางแล้วก็มาวางลวดหนามอย่างที่เราเห็นในภาพ ที่รอยต่อเนี่ย แถวภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ ก็ มีหัวหน้าชุด แล้วก็มีทหาร สามนายเนี่ยไปเหยียบกับระเบิด คือไอ้การเหยียบกับระเบิดหรือการระเบิดอันเนี้ย มันมอง ถ้ามองให้ทะลุเนี่ยนะครับ มันเห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลเพื่อไทย เขาว่างี้เลยนะสื่อยักษ์ใหญ่อย่างสิงคโปร์เขาบอกเนี่ยคือความล้มเหลว ผมก็มานั่งคิดนั่ง วิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันล้มเหลวยังไงเขาบอกที่มันล้มเหลว เพราะ เราไปทำข้อตกลงกันที่กัวลาลัมเปอร์ ข้อตกลงอะไรบุรวีข้อตกลงตกลงหยุดยิงขณะที่กองกำลังกัมพูชาเนี่ยกำลังจะล่มสลาย นะและไอ้ข้อตกลงสิบสามข้อที่เขมร มี นะ มันทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ และเขมรจริงๆกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ยอมรับข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายให้เก็บทุ่นระเบิด ในในพื้นที่ขัดแย้งและไม่ยอมรับข้อเสนอ ในการร่วมมือกันปราบ แก๊ง แก๊งไอ้ ไซเบอร์สแกมเมอร์ หรือว่า ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการพนันออนไลน์พวกนี้มันโกงชาวบ้านหลายประเทศด้วยกัน รัฐบาลกัมพูชา เขาไม่สนใจที่จะเอามามาใส่ในข้อเสนออันนี้นี่ประการแรกประการที่สองเก็บ เก็บกู้ ระเบิดต่างๆเพราะว่ามันเข้าตัวเองว่าตัวเองวางระเบิด ให้ทหารไทยต้องขาขาดไปสามนาย นี่แหละ นี่แหละคือการที่ กัมพูชาไม่ ไม่ยอมรับและก็เป็นการละเมิด อนุสัญญาออตตาวา ที่ว่าในการวางระเบิดและสะสมระเบิดและส่งต่อระเบิดสังหารบุคคล มันไม่ยอมรับไอ้เขมรมันไม่ยอมรับ ทุ่นระเบิดที่ที่มันวางไว้ นี่คือทรราชฮุนเซนกับทรราชฮุนมาเน็ต นะแล้วก็ทำสงครามน้ำลายสงคราม fake news ใส่ประเทศไทย นะจนเป็นที่รับรู้กันแล้วก็ตั้งอีตัวดีเป็นโฆษกอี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 มณีอะไรนั่นนะ ใส่ fake news ตลอด นะ ใส่ fake news ตลอดคือทำทำทำสงครามน้ำลายนะสงครามข่าวสารสงครามโกหกพกลม แล้วก็มาเรียกร้องสันติพงสันติภาพขอให้อเมริกาขอให้จีนขอให้อาเซียนห้ามไม่ให้กองทัพไทยใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือกริปเพน เออเพราะมันกลัวไงไปโดนระเบิดหลายที่ เอฟ สิบหก ทำหน้าที่ได้ดีมากกริปเพนทำหน้าที่ได้ดีนะได้ได้ได้ดีมาก ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่น้องครับ มันเป็นที่รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย มันถ่วงเวลาในการรบคราวนี้ ให้ประเทศเสียหาย มากมายก่ายกองที่ประมาณค่าไม่ได้ ตอนแรกทำทีว่าจะฟ้องฮุนเซน ในศาลไทย พอโดนสื่อมวลชนโดยเฉพาะผมเนี่ยออกมาฟาดงวงฟาดงาบอกไม่ได้มึงต้องฟ้อง ไอ ซี ซี มึงต้องฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮก วันนี้มันถึงเลยเปลี่ยนท่าทีไง รัฐบาลภายใต้การนำของ นายทักษิณ หรือแพทองธารหรือว่าภูมิธรรมเปลี่ยนท่าทีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า มันยอมแล้วที่จะไปฟ้องที่ ที่ศาลโลกคือที่ศาล ไอ ซี ซี คือศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่น้องก็รู้ว่า มันเสียหายแก่พลเรือน มันระเบิดโรงพยาบาลยิงยิงยิงระเบิดมาที่โรงพยาบาลปั๊มน้ำมัน ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรือนประชาชนตลอดจนทำให้พี่น้องประชาชน และทหารบาดเจ็บล้มตาย นี่คือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ที่พี่น้องตระหนักดีว่าไม่มีผล ไม่มีผล งานในทาง ดำเนินการเรื่องนี้เลย เงียบกริบ ทหารฝ่ายเดียวที่ที่ดำเนินการเรื่องนี้นี่คือชัยชนะของทหารถ้าเราไม่มีทหาร หรือดูถูกดูแคลนของไอ้พรรคการเมืองหนึ่งก็มีทหารมีไว้ทำไมนี่แหละทหารมีไว้ก็เพราะอย่างเงี้ย ที่สร้างความสงบสุข เราเสียหายน้อยในขณะเขาตายกัน สามพัน สี่พัน เราบาดเจ็บล้มตายก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบคน ฉะนั้นพี่น้องประชาชนเขาเกิดคำถามในหัวใจว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ไม่ให้เอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ ร้องเรียนสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ให้ฟ้องฮุนเซนแต่แรก เพิ่งมาเริ่มต้นเมื่อวานนี้มาคิดได้เมื่อวานนี้ มันต้องเอาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะอย่างน้อยเนี่ย ในนานาประเทศเนี่ย เขาก็จะรับรู้เรื่องนี้ และจะได้ร่วมกันตราหน้าไอ้ฮุนเซนว่ามึงเป็นอาชญากรสงคราม เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลคุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องรู้ดีรู้ชั่ว คุณอย่าไปหลีกหนีความรับผิดชอบ ถ้าหลีกหนีความรับผิดชอบมึงมาเป็นรัฐบาลทำไม อย่ามาแถลง อย่างน่าชื่นตาบานในที่ประชุม จี บี ซี จี บี ซี ที่มาเลเซีย แล้วก็ได้ข้อสรุปแบบเฮงซวยอย่างที่เรารู้ ไอ้ข้อสรุปที่พรรคเพื่อไทยไปทำ รักษาการนายกภูมิธรรมไปทำเนี่ย มึกมันคือการถ่วงเวลาให้ประเทศเสียหาย แล้วมันก็เสียหายทำให้คนบาดเจ็บล้มตายไป สี่สิบ ห้าสิบ คนเนี่ย สี่สิบ กว่าคน ถึงแม้ทหารเขมรจะเสียจะตายไป สองพัน สามพัน เราก็เสียใจด้วย เพราะเขาก็เป็นชีวิตเขาก็เป็นคน เพราะเขาถูกใช้ให้มารบโดยทรราชฮุนเซนยังไง ฉะนั้นต้องโทษพรรคเพื่อไทย เพราะคุณเป็นคนที่ถ่วงเวลา ให้บ้านเมือง เสียหาย เป็นพรรคการเมืองเป็นแกนนำรัฐบาลที่ทำให้ประเทศไทยเสียหาย ที่สำคัญก็คือคุณไม่ยอมแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะ ยามศึกสงครามมันต้องมีรัฐมนตรีกลาโหม แต่คุณได้ไปตกลงอะไรกับไอ้ฮุนเซน ที่เขาเรียกว่า คุณไปซูเอียะซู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 เอียอะไรกัน เป็นไส้ศึกกันหรือเปล่าขายชาติหรือเปล่าเนี่ยมันยังคาใจคนไทยเว้ยเฮ้ย ผมเองก็คาใจนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกคุณเป็นไส้ศึกหรือคุณเป็นไอ้พวกที่ขายชาติหรือเปล่าคุณแค้นอะไรใครมา อ่าตรงนี้น่าคิด เพราะถ้าเราไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย นะมันเหมือนไม่มีผู้บังคับบัญชาตามกฎหมาย เพราะคุณถ่วงเวลาไง รัฐมนตรีอื่นคุณตั้งได้หมดรัฐมนตรีกลาโหมคุณตั้งไม่ได้ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีก็ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ราชการตามกฎหมายด้วย แสดงว่า คุณทำความผิดไง คุณไปตกลงอะไรกับฮุนเซนแต่คลิปมันหลุดออกมา มันหลุดออกมาจนพี่น้องประชาชนเขาต้องชี้หน้า ว่า ขายชาติ ไส้ศึกไง เรื่องนี้อภัยไม่ได้เลยครับ อภัยไม่ได้เลยผมถึงบอกอภัยไม่ได้เลย ฉะนั้นเหตุการณ์มันไปไกลแล้ว คนยกย่องกองทัพบกยกย่องกองทัพอากาศและกองทัพเรือ ในยามหน้าสิวหน้าขวานที่ช่วยชีวิตคนไทย ช่วยรักษาอธิปไตยของชาติได้ นั่นคือความยิ่งใหญ่ของกองทัพ และโดยเฉพาะแม่ทัพภาคสอง ที่คนเรียกร้องให้ต่ออายุราชการ ตอนนี้สงครามมันจบแล้ว คิดว่าจบแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆที่อพยพชาวบ้านกลับบ้านได้ นะผมก็ดีใจชื่นใจ นะแล้วก็จะดูว่านายกคนใหม่ถ้าคุณยังได้ปกครองประเทศนะ แต่ผมมั่นใจว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้ปกครองประเทศแล้ว ตั้งแต่ อีกไม่กี่วันต่อไปเนี้ย คุณจะไม่ได้ปกครองประเทศแล้วบ้านเมืองมันจะเปลี่ยนไป เพราะ เพราะ นิติสงครามที่เขาเรียกว่าตุลาการภิวัตน์ ไม่ต้องใช้ทหารมาปฏิวัติหรือยึดอำนาจแต่ตุลาการภิวัตน์จะทำหน้าที่ตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา แล้วดูกันก็แล้วกันว่า เดือนหน้า จะเกิดอะไรขึ้น ในวันที่เก้า วันที่ยี่สิบสอง จะเกิดอะไรขึ้น กับคนที่เป็นจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ในคดีที่หมิ่นประมาทในหลวง เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งคนไทยเขาก็ไม่ยอมนะ เขาก็ไม่ยอม คนดีๆไม่มีใครเขาพูดถึงไม่มีใครเขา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 ต้องมารังเกียจไอ้ไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง กฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายอาญา นะ แต่คุณไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไง ก็รับผิดรับโทษไป บ้านเรามันจะได้ ไปสู่สิ่งที่ดีงาม มันจะโชติช่วงชัชวาลจริงๆสักที ไปคิดกันดูพี่น้องครับ ไปคิดความจริงที่ผมพูดออกมาวันนี้ ไปนั่งคิดกันดูแล้วท่านจะเข้าใจ ด้วยความ ด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมนะผมไม่ได้มีความ คิดที่จะไปโจมตีคนนู้นคนนี้แต่คุณทำของคุณไว้ ถ้าคุณไม่ทำเรื่องนี้ผมจะมาพูดทำไมให้คุณเสีย ให้คุณให้คุณมีปัญหาปัญหาเพราะคุณก่อปัญหาเอง คุณก่อปัญหาเองนะ จนทำให้สื่อมวลสารมวลชนหรือพี่น้องประชาชนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เป็นเรื่องปกติ เพราะเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์เป็นสื่อมวลชนก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์และในขณะเดียวกันผมก็ทำหน้าที่ของผมในฐานะเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย ที่พี่น้องพี่น้องก็รู้กันจะรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าจะเข้าสู่สนามเลือกตั้ง นะเราก็ก็อาสาเป็นฝ่ายอาสาไงแต่อยู่ที่ตัวท่านนะจะให้ผมอาสาหรือไม่ นี่คือการทำหน้าที่ของผม สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสิบปี ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากออ ยอและคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์